เปิดบริการแล้วสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองเทศบาลแหลมฉบัง สนามระดับมาตรฐานฟีฟ่าเล่นได้ 7-9 คน สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ใกล้วัดแหลมทอง เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย พื้นที่จอดรถกว้างขวาง มีร้านค้าบริการเครื่องดื่ม เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน พิเศษสุด โปรโมชั่นใช้สนามตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิการาคา 600 บาทต่อชั่วโมง และ 17 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน ราคา 900 บาทต่อชั่วโมง ราคานี้รวมเสาร์และอาทิตย์ เชิญทุกท่านที่รักกีฬาฟุตบอล มาสัมผัสสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ได้แล้ววันนี้ สนใจติดต่อขอเช่าสนามโทร 081 357 5718 และ 087 941 7823 สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์กับความมั่นที่คุณต้องสัมผัส
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ๋ย
สวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Sport Weekly นะรายการกีฬารอบสัปดาห์
ครับผม
ที่จะพาคุณผู้ชมครับติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬาของจังหวัดชลบุรีของเรา
อ่าฮะ
ครับผมซึ่งวันนี้เราก็มีหลากหลายข่าวสารเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับเราวันนี้เราก็จะเน้นไปที่พละบดีเกม
ใช่ครับผม
ครับผม
ส่วนในช่วงแรกวันนี้เราก็มี การประชาสัมพันธ์ของการแข่งขันศึกถือว่าเป็นศึกใหญ่เลยนะที่มาจัดที่ชลบุรีเป็นการแข่งขันฟุตบอล
ครับ
ช้างชลบุรีอินวิเทชั่นนะก็เหมือนเป็นการจัดการแข่งขัน6ทีมเชิญ6ทีมมาเหมือนมา
อ่าฮะ
อุ่นเครื่องรับแข้งก่อนเปิดการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในปี
ครับ
2003 นี้ครับผมซึ่งก็มีทีมจังหวัดชลบุรีก็มีทั้งชลบุรี FC และพัทยายูไนเต็ดด้วยนะครับผมก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้าชมได้นะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่วันนี้แล้วไปจนไปชิงชนะเลิศในวันที่
อืมฮึ
30 มกราคมครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงแรกกันครับ
ช่วงแรกมาเริ่มกันที่ข่าวของเอเวอร์ตันจัดฝึกอบรมโค้ชเพื่อพัฒนาฟุตบอลไทยให้ได้มาตรฐาน ที่สนามชลบุรีสเตเดียมทางสโมสรเอเวอร์ตันร่วมกับทางสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีจัดอบรมผู้ฝึกสอนหรือโค้ชรุ่นที่ 9 ให้กับผู้ที่สนใจจะไปเป็นผู้ฝึกสอน ซึ่งเป็นการพัฒนาวงการฟุตบอลในบ้านเราให้ได้มาตรฐาน มีผู้ฝึกสอนที่มีความรู้และความสามารถมาฝึกอบรมเพื่อที่จะนำความรู้ไปพัฒนาทีมฟุตบอลของตนเองต่อไป โดยการฝึกอบรมจะมีทั้งหมด 12 สัปดาห์ มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคสนาม ซึ่งผู้ที่ผ่านการอบรมในครั้งนี้จะได้รับใบรับรองผ่านการอบรมโค้ชและสามารถนำไปใช้เป็นโค้ชในระดับเยาวชนได้ทันที และสามารถนำไปฝึกฝนและพัฒนาตนเองขึ้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นโค้ชในระดับสูงขึ้นได้อีกด้วย โดยการฝึกมีการฝึกภาคสนาม มีการให้วิเคราะห์เกมการเล่น โดยสร้างสถานการณ์ขึ้นมา แล้วผู้เข้ารับการอบรมก็วิเคราะห์และแก้ปัญหาเกมนั้นๆ เพื่อที่จะนำทีมไปสู่ชัยชนะ
หรือว่าเชิญบอลพลิก
เก็บตกไทยลีกอาทิตย์นี้ศึกฟุตบอลชลบุรีอินวิเทชั่น 2013 ที่สนามฟุตบอลชลบุรีสเตเดียมถ่ายทอดสดทุกคู่ให้แฟนบอลเคเบิลทีวีรับชมได้ทางช่อง SMM TV 24-30 มกราคมนี้ สุรีสุขะแบ็คขวาตัวเก่งของชลบุรี FC ย้ายไปร่วมทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วโดยอนนบสิงโตทองรองประธานสโมสรชลบุรี FC เผยการปล่อยตัวสุรีสุขะถือว่าได้ประโยชน์ทุกฝ่าย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสริมชิดชนกชัยเสนสุรินทร์กองหน้าลูกครึ่งไทยลาวร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจากอีแวดงทีมในลีกสวิตเซอร์แลนด์ 6 เดือน มังกรไฟ BEC เทโรศาสนะเสริมโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดีมาพิสูจน์ฝีเท้าในไทยลีกลีกสูงสุดของประเทศไทยอีกครั้งเจ้าตัวพร้อมพิสูจน์ผลงาน บางกอกกล๊าส FC ตัดสินใจปล่อยตัววาเลรี่เฮียกองหลังแคเมรูนให้ชัยนาท FC ยืมตัว1ฤดูกาลแต่มีข้อแม้สามารถเรียกกลับร่วมทีมได้เมื่อมีการเปิดตลาดโอนย้ายนักเตะ สุพรรณบุรี FC ทีมน้องใหม่ไทยลีกคว้าตัวคลายนิกปีกซ้ายออสเตรเลียอดีตเด็กฝึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยค้าแข่งกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและแบรดฟอร์ดร่วมทีมด้วยสัญญา1ปี พลังเอ็มโอสถสภา M150 สระบุรีเซ็นสัญญาคว้าตัวซุกุรุฮาชิโมโตะมิดฟิลด์ญี่ปุ่นจากสโมสรกีฟูในเจลีก2เสริมทีมโควต้าเอเชียด้วยสัญญา1ปี ศรีราชาซูซูกิ FC เดินหน้าต่อสัญญาเอนเดอร์บี้เบอร์แรงโคจิมะเซย่าและกัสตันลาอุนกอนซาเลสอีก1ปีและได้ตัววินสันเจมส์ดอสซันโตสอดีตกองหน้าอีสานยูไนเต็ดร่วมทีมส่วนดักรัสโคโบกองหลังตัวเก่งย้ายไปร่วมทัพตราด FC แล้ว ราชบุรีมิตรผล FC เอาชนะทีมเต็ง BEC เทโรศาสนะ 3-1 คว้าแชมป์4เส้าเกษตรศาสตร์อินวิเทชั่น 2013
Yeah. I'm ballin', throwing money round. She a work girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she bout the dough, she doing her thing out on the floor. Her money, money, she make it, make it look.
เปิดบริการแล้วสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองเทศบาลแหลมฉบัง สนามระดับมาตรฐานฟีฟ่าเล่นได้ 7-9 คน สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ใกล้วัดแหลมทอง เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย พื้นที่จอดรถกว้างขวาง มีร้านค้าบริการเครื่องดื่ม เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน พิเศษสุด โปรโมชั่นใช้สนามตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิการาคา 600 บาทต่อชั่วโมง และ 17 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน ราคา 900 บาทต่อชั่วโมง ราคานี้รวมเสาร์และอาทิตย์ เชิญทุกท่านที่รักกีฬาฟุตบอล มาสัมผัสสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ได้แล้ววันนี้ สนใจติดต่อขอเช่าสนามโทร 081 357 5718 และ 087 941 7823 สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์กับความมันที่คุณต้องสัมผัส
เราชื่อเจ๋ง เพื่อนบอกว่าถ้าเจ๋งจริงต้องสูบบุหรี่ เราก็เลยเริ่มสูบ สูบ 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 จนเจ๋งแบบเนี้ย
บุหรี่ไม่ทำให้ใครเจ๋ง
เราชื่อเก๋ เราคิดว่าผู้หญิงต้องสูบบุหรี่ถึงจะเก๋ เราก็เลยเริ่มสูบ สูบ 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 จนเราเก๋แบบเนี้ย <laughs> เก๋ตายแหละ
บุหรี่ไม่ทำให้ใครเก๋
Yeah. I'm ballin', throwing money round. She a work girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she bout the dough, she doing her thing out on the floor. Her money, money, she make it look.
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการนะก็เป็นแวดวงข่าวสารกีฬานะครับในจังหวัดชลบุรีนะเราไปดูที่ข่าวแรกเลยดีกว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลของพระราชบดีเกมครั้งที่
ครับผม อืม ครับผม
40 นะครับ
ครับผม
เราไปดูกันครับที่โรงยิมเนเซียมครับตึก สุวรรณสมโภชนะครับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับได้มีการแข่งขันวอลเลย์บอลกีฬามหาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 40 นะครับพระราชบดีเกม ส่วนคู่แรกเป็นคู่ชิงชนะเลิศประเภทชายนะครับระหว่างทีมมหาวิทยาลัยนครราชสีมาในชุดสีเหลืองนะครับพบกับทีมสถาบันพละศึกษาในชุดสีเขียวนะครับเซตแรกนะครับเป็นทีมสถาบันพละศึกษาเอาชนะไปด้วยคะแนน 25-21 นะครับเซตที่ 2 ก็เป็นทีมมหาวิทยาลัยนครราชสีมานะครับพลิกกลับมาเอาชนะนะครับ 25-15 นะครับ
ครับผม
เซตที่ 3 ก็ ทีมมหาวิทยาลัยนครราชสีมาก็เอาชนะไปได้อีกนะครับ 25-17 นะครับ ในเซตที่ 4 นะครับสถาบัน พละศึกษานี่แพ้ไม่ได้อย่างเด็ดขาดนะครับถ้าแพ้นี่คือชวดแชมป์เลยนะ
ครับผม แล้วเป็นแชมป์เก่าด้วยนะสำหรับกับวอลเลย์บอลชายสถาบันพละศึกษาเนี่ยครับ
ใช่ ครับผม แต่ต้านทานนะฟอร์มของมหาวิทยาลัยนครราชสีมาไม่ไหวนะครับก็แพ้ไปอีกนะครับ
อ่า ครับผม
25-12ก็
ครับ
จบเกมครับมหาวิทยาลัยนครราชสีมาก็เอาชนะ ทีมสถาบันพละศึกษาไป 3-1 เซตนะครับคว้าแชมป์ไปครองนะครับในประเภทชาย
ครับผม จากนั้นเรามาดูในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในประเภททีมหญิงกันบ้างนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับก็พบกับทีมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับซึ่งเกมการแข่งขันในคู่นี้ก็สามารถเล่นกันได้สนุกและสูสีเลยผลัดกัน แพ้และชนะครับ ใน2เซตแรก
ครับ
ทำให้ทั้ง2ทีมเสมอกันถึง2-2เซตและคู่นี้ก็มีการเล่นกันถึง5เซตเลยโดยในเซตที่5ครับทีมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็ชนะไปได้ด้วยคะแนน15-12คะแนนครับทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันทีมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเอาชนะทีมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตไปได้3-2เซตครับก็คว้าแชมป์ในประเภททีมหญิงไปครองครับผม
ครับผม ครับผมเราไปดูที่กีฬาอีกประเภทนะครับแฮนด์บอลนะครับรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตในชุดสีดำนะครับพบกับทีมสถาบันพละศึกษานะครับเอาโหในชุดสีเขียวนี่
ครับ ครับ
พละศึกษานี่เข้าชิงเกือบทุกประเภทกีฬาแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
คู่นี้ถือว่าเป็นตัวเต็งในการชิงเหรียญทองทั้งคู่นะฮะก็ช่วงแรกทั้งสองทีมเปิดเกมรุกเข้าหากันอย่างสนุกครับผลัดกันทำแต้มทั้งหมดหมดครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ที่17-17 คะแนนนะครับโอ้
โอ้โหสนุกมากเลยนะครับ
สนุกมากครับก็ส่งมาแล้วที่เป็นทีมเต็งทั้งคู่นะ
ใช่ครับ
ครึ่งหลังครับทั้งสองทีมก็ยังเล่นกันได้อย่างสูสีนะครับ จนหมดเซตที่2นะครับก็ยังเสมอกันที่33-33 นะ
โอ้โห สนุกมากเลยนะ
อ่าฮะ
บรรยากาศในวันนั้นนะ
ใช่ครับ
ครับผม
เอ่อ ต่อต้องต่อเวลานะครับก็ครึ่งละ10นาทีนะสองครึ่งนะ
ต้องมีการต่อเวลานะ ครับ ครับ
นักกีฬาทั้งสองฝ่ายก็ เล่นมาทั้งสองครึ่งแล้วก็ต้องคงหมดแรงอะนะแต่ทางสวนดุสิตนะก็
อ่าใช่ครับผม
ทำได้ดีกว่านะเฉือนไปหนึ่งแต้มนะชนะไปด้วยคะแนน44-43นะโอ้โห
ครับผม เออ ครับผมอืม
ก็สวนดุสิตก็คว้าแชมป์ไปครองนะ
อืมสนุกมากเลยนะคู่นี้สนุกจริงๆครับผม
ใช่ แฮนด์บอลนี่เป็นกีฬาที่เข้าปะทะหนักมากนะ
ใช่ครับผม
รองจากนี่พวกรักบี้พวกอเมริกันฟุตบอลเลยนะเนี่ยนะฮะ
อืมครับผมจากแฮนด์บอลเราก็ไปดูกันที่การแข่งขันบาสเกตบอลกันบ้างครับเป็นรอบชิงชนะเลิศในประเภททีมชายนะ ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีมมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะอยู่ในชุดสีขาวก็พบกับทีมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในชุดสีดำนะก็ในควอเตอร์แรกครับเป็นทีมศรีปทุมที่นำไปก่อนครับด้วยคะแนน25-21คะแนนครับจากนั้นในควอเตอร์ที่2ครับทีมมหาวิทยาลัยศรีปทุมก็ยังทำแต้มห่างออกไปเป็น51-39คะแนน
อ่า ครับ
ครับผมก็หมดในครึ่งแรกไปด้วย51-39นะครับผมจากนั้นในควอเตอร์ที่3ครับทีมศรีปทุมก็นำธุรกิจบัณฑิตไปอีกด้วยคะแนน69-48คะแนนครับส่วนในควอเตอร์สุดท้ายครับทีมมหาวิทยาลัยศรีปทุมก็ยังเดินหน้าทำแต้มทิ้งห่างทีมมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตไปไกลและเอาชนะไปได้ด้วยคะแนน97-60คะแนนครับทำให้ทีมมหาวิทยาลัยศรีปทุมก็คว้าเหรียญทองในประเภททีมชายในการแข่งขันบาสเกตบอลไปครอง
อ่า บาสเกตบอลนี่ต้องยกให้ศรีปทุมเขาเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าฮะมาดูที่กีฬาหมัดมวยบ้างครับ
ครับ
ไปที่รอบชิงชนะเลิศระหว่าง มหาวิทยาลัยบุรพาในมุมสีแดงนะครับพบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในมุมสีน้ำเงินนะครับ ในคู่นี้นะครับเป็นการชกอย่างดุเดือดเลยนะครับเริ่ม
ครับ
ชกนะครับทั้งคู่ก็ มีการป้องกันตัวเองนะครับได้ดีนะครับทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับก็ได้ออกอาวุธเข้าไปที่หน้าและลำตัวหลายครั้งนะครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก็อาศัยดักจังหวะรอมหา ทางฝ่ายมหาวิทยาลัยบูรพาเผลอนะครับ
ครับ
โดยทางมหาวิทยาลัยบูรพานี่ก็มีกองเชียร์ไปเชียร์เยอะมากนะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นนะ
ส่งเสียงดังนี่โอ้โหสร้างขวัญกำลังใจได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับ ฮ่าฮ่า ครับ
แต่เสียงเชียร์ช่วยอะไรไม่ได้ครับ
อ๋อ
สุดท้ายครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เอาชนะไปด้วยคะแนน 35-16 เลยนะโอ
อืมน่าเสีย้ดายสำหรับมหาวิทยาลัยบูรพานะก็เป็นทีมจากจังหวัดชลบุรีด้วยคว้าได้แค่เหรียญเงินนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าฮะ
ครับผมอืม
นี่ก็เป็นพละบดีเกมนะ
ครับผมซึ่งก็สรุปเหรียญทองก็เป็นทีมสถาบันพละศึกษาของเราที่สามารถเป็นเจ้าเหรียญทองนะสามารถ
ใช่ครับ
เอาชนะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ไปได้นะ
อืมฮึ
สองสมัยติดแล้วครับสถาบันพละศึกษาก็ในครั้งนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็น สถาบันพละศึกษาจังหวัดชลบุรีซะส่วนใหญ่นักกีฬาครับผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ใช่ อ่าฮะ ครับ
ครับ จากนั้นเราก็ไปดูกันที่การแข่งขันฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา7สีกันบ้างก็ตอนนี้ก็ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้ว
ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศคู่แรกนะรอบรองชนะเลิศแข่งกันที่บริเวณสนามฟุตบอลเทพหัสดินที่กรุงเทพนะคู่นี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่างทีมโรงเรียนสารวิทยาอยู่ในชุดสีเขียวขาวครับพบกับทีมโรงเรียน อัสสัมชัญธนบุรีในชุดสีแดงขาวนะเกมคู่นี้สนุกจริง
ครับผม
นี่จังหวะที่สารวิทยาได้ประตูตีเสมอ 1-1 นะครึ่งแรกเนี่ยทั้งสองทีมเสมอกันก่อน1-1นะครับผมจากนั้นในครึ่งหลังนะครับก็ทั้งสองทีมก็ยังเล่นกันสนุกเลยก็สามารถยิงกันเป็น 2-2
อ่าฮะ
ทำท่าว่าจะยิงจุดโทษอยู่แล้วแต่ในช่วงทดเจ็บเนี่ยทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก็มายิงประตูชัย ในช่วงท้ายเกมเลยเนี่ยลูกนี้ลูกยิงไกล เนี่ยลูกนี้เป็นประตูชัยให้ทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะเฉือนเอาชนะทีมโรงเรียนสารวิทยาไปได้3-2นะก็ผ่านเข้าไปรอชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกสำหรับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
ครับผม
ครับผม
เรามาดูวันที่คู่ที่2เลยนะครับ
ครับผม
เป็นการพบกันระหว่างทีมอัสสัมชัญศรีราชานี่ในชุดสีแดงขาวนะครับก็แชมป์2สมัยติดนะอ่าฮะ
นี่โค้ชตาลของเรามั่นใจมาก
พบกับทีมโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในชุดสีชมพูฟ้านะครับครึ่งแรกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันด้วยสกอร์0-0นะอ่าฮะอัสสัมชัญนี่ก็รอบแรกก็ล่อแร่มาเหมือนกันนะ
ครับผม อืม รอแรกก็ไม่ค่อยดี
อ่าฮะ
ตอนแรกพี่ในใจว่าสงสัยปีนี้จะ ไม่ลึกนะแต่ไปมาผ่านถึงเข้ารอบชิงได้ก็ผีเข้าผีออกนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ เนี่ยครับผม
เหมือนปรับตัวในช่วงรอบที่สองได้ก็ขึ้นมาได้อย่างดีเลย
ครับผม เราไปดูกันที่ครึ่งหลังมาแล้วครับมันเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชายิงได้2 ประตูเลยนะฮะ
อืม
เริ่มจากประตูแรกนะครับอภินันท์เสนีโสนะครับส่วนประตูที่ 2ก็เป็นพานุพงศ์พระราชานะครับ
ครับ ครับผมลูก
จบเกมครับอัสสัมชัญศรีราชาก็เอาชนะสวนกุหลาบวิทยาลัยไป2-0ผ่านเข้าไปชิงกับอัสสัมชัญธนบุรีอ่าฮะนี่เป็นกองเชียร์นัดชิงผมจะ
ครับผม
ขอติดตามไป
วันเสาร์ที่ 26 นี้นะก็จะเป็นนัดชิงของฟุตบอล7สีนะก็แข่งในเวลา
อ่าฮะ
3 โมงที่สนามเทพหัสดินเหมือนเดิม
เทพหัสดิน
ครับผมก็ใครว่างก็ไปเชียร์นะสำหรับ
เช้า อ่าฮะ
ชาวจังหวัดชลบุรีครับ
ใช่ครับ
ลุ้นแชมป์สมัยที่ 3 ของทีมอัสสัมชัญศรีราชา
อ่าฮะ
ทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก็หวังนะเพราะเขาเข้าชิงครั้งแรก
ใช่ครับ
เขาก็สนุกอะคู่นี้น่าจะสนุกครับผมก็อย่าลืมติดตามไปชมกัน
ครับผม
ครับผมจากนั้นเรามาปิดท้ายในช่วงที่ 2 กันด้วย เทศบาลตำบลบางพระก็ทำพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงนาวิกอนุสรณ์ครับครั้งที่ 9 ครับ ภาพบรรยากาศก็เป็นที่สนามฟุตบอลศูนย์เยาวชนเทศบาลตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับนายพันศักดิ์เกตวัฒาครับสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรจังหวัดชลบุรีก็ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงนาวิกอนุสรณ์ครับครั้งที่ 19 ประจำปี 2556 ครับก็จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนประชาชนครับได้ใช้เวลาว่างในการเล่นฟุตบอล และเป็นการพัฒนาทักษะพื้นฐานการเล่นฟุตบอลไปสู่มาตรฐานสากลอีกด้วยครับซึ่งการแข่งขันครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทก็จะมีประเภทการแข่งขันรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีการแข่งขันประเภทประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางพระและการแข่งขันในประเภทอาวุโสนะซึ่งหลังจากการพิธีเปิดแล้วก็มีการแข่งขันฟุตบอลนะซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทีม VIP เทศบาลตำบลบางพระ
ครับผม
พบกับทีมรวมดาราในชุดสีน้ำเงินด้วยก็เกมการแข่งขันในคู่นี้ก็ผลปรากฏว่าก็ทีมรวมดาราก็เอาชนะทีม
อ่าฮะ
VIP เทศบาลตำบลบางพระไปได้ด้วยสกอร์3-2 นะ
ใช่ครับ
วันนั้นคนเยอะมากเลย
อ่าฮะ
แต่กองเชียร์ส่วนใหญ่จะเชียร์ทีมดารานะไม่ค่อยเชียร์ทีม VIP เลย
<laughs> เออ
ครับผม
ทีม VIP ก็เห็นมาบ่อยแล้ว
ใช่
ลองเชียร์ทีมดาราดูบ้างก็ชนะไป3-2ก็
อืม
ฟุตบอลชิงก็จะเริ่ม
เตะละก็
เตะแล้ว
เสาร์อาทิตย์นี้ก็เตะละครับผมเดี๋ยวผลการแข่งขันเดี๋ยวติดตามชมในอาทิตย์หน้ากัน
อ่าฮะ โอเคครับ
ครับผม
ก็จะเริ่มตั้งแต่10 โมงเลยนะ
ครับผมคู่แรกก็
ใครสนใจ
10 โมงเลย
ใครสนใจก็ไปชมไปเชียร์กันได้นะครับอ่าฮะ
ครับผม
นี่ก็เป็นข่าวสารในช่วงที่2ของเรานะครับ
ครับผม
ส่วนช่วงที่3นะทีเด็ดท้องถิ่น
ครับ
เราจะไปดูกันอะไรนะเขาเรียกว่าเด็กโข่ง
อืม เด็กโข่งเด็กโข่งนี่คืออะไร
มันคืออะไรเราเดี๋ยวไปติดตามในช่วงที่3นะครับ
ครับผม
Yeah. I'm ballin', throwing money round. She a work girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she bout the dough, she doing her thing out on the floor. Her money, money, she make it, make it look.
เปิดบริการแล้วสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองเทศบาลแหลมฉบัง สนามระดับมาตรฐานฟีฟ่าเล่นได้ 7-9 คน สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ใกล้วัดแหลมทอง เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย พื้นที่จอดรถกว้างขวาง มีร้านค้าบริการเครื่องดื่ม เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน พิเศษสุด โปรโมชั่นใช้สนามตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ราคา 600 บาทต่อชั่วโมง และ 17 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน ราคา 900 บาทต่อชั่วโมง ราคานี้รวมเสาร์และอาทิตย์ เชิญทุกท่านที่รักกีฬาฟุตบอล มาสัมผัสสนามฟุตบอลหญ้าเทียม Infinite ได้แล้ววันนี้ สนใจติดต่อขอเช่าสนามโทร 081 357 5718 และ 087 941 7823 สนามฟุตบอลหญ้าเทียม Infinite กับความมันที่คุณต้องสัมผัส
เราชื่อเจ๋ง เพื่อนบอกว่าถ้าเจ๋งจริง ต้องสูบบุหรี่ เราก็เลยเริ่มสูบ สูบ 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 จนเจ๋งแบบเนี้ย
บุหรี่ไม่ทำให้ใครเจ๋ง
เราชื่อเก๋ เราคิดว่าผู้หญิงต้องสูบบุหรี่ถึงจะเก๋ เราก็เลยเริ่มสูบ สูบ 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 จนเราเก๋แบบเนี้ย <laughs> เก๋ตายแหละ
บุหรี่ไม่ทำให้ใครเก๋
Yeah. I'm ballin', throwing money round. She a work girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she bout the dough, she doing her thing out on the floor. Her money, money, she make it look.
ทีเด็ดท้องถิ่นอาทิตย์นี้มาดูความสนุกสนานของการแข่งกีฬาพื้นบ้านและกีฬาดัดแปลงเพื่อความสนุกนะครับ มาดูบรรยากาศของการปิดตาตีปี๊บก่อนเลย ถือไม้อย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ไปมีเรื่องกับใคร เขาเอาไปตีปี๊บอย่างเดียวครับ มาดูกีฬาคณะแพทย์บ้างนี่ ปิดตาก่อนเลย เสร็จแล้วก็ผูกผ้าพันแผลที่ข้อมือของผู้ป่วยครับ
มีใจอาสาที่จะต้องดูแลผู้ป่วยนะครับ
แล้วก็เข็นรถส่งคนไข้เข้าเส้นชัยก่อนก็ชนะไปครับ ก็เป็นกีฬาที่อาศัยความชำนาญด้านอาชีพนะผูกผ้าพันแผลเนี่ยเห็นไหมทำอยู่บ่อยๆ
กรรมการดูด้วยเอาละครับ
มาดูกันที่กลุ่มคุณตำรวจกันบ้างนะครับ ชักกระเยอะครับ ทำไมคุณตำรวจถึงโดนดึงแล้วแพ้ไม่เป็นท่าแบบนี้นี่ เพราะว่าทีมที่แข่งด้วยเนี่ยมันกลุ่มแม่บ้านตำรวจครับ20 ต่อ 10 คนนะครับต่อให้เยอะขนาดนี้ครับ แพ้แน่นอนครับ มาต่อกันที่กีฬาอันนี้ครับเอาแตงกวาผูกที่เอว ไล่ลูกมะนาวเข้าไป อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเรียกว่าตีกอล์ฟบกนะครับเนี่ย ตีกอล์ฟแบบนี้นะครับไม่ต้องเสียเงินออกรอบเยอะครับคุณแม่บ้านตำรวจนี่ดูแล้วสบายใจครับ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะครับ มาดูที่กลุ่มอสมกันบ้างครับ ฮูลาฮูปครับปั่นแล้วเดิน สนุกสนานกันทีเดียว แล้วก็มีแข่งเปตองด้วย แต่ที่เด็ดเลยนะครับนี่กลุ่มอสมครับเขามานั่งพักกันใกล้สนามเด็กเล่นครับ อุปกรณ์เด็กเล่นเนี่ยมันน่าเล่นมากครับ อดใจไม่ไหวครับเล่นซะเลยครับ ดูสีหน้าครับ สนุกสนานมากๆ แอคท่าถ่ายรูปด้วย ได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนี่สนุกจริงๆนะครับ แต่ไปเล่นของเด็กเนี่ยเดี๋ยวจะโดนแซวได้นะครับ นี่ครับ เด็กโข่ง
เป็นไงบ้างพี่อุ๋ย
ครับผม
สนใจไหม
ก็เป็นเด็กโขงอะ
สักคน <laughs> อยากจะบอกว่า
อืม
ป้าครับระวังไขข้อด้วย
ครับผมอืม
ไม่โอ้โหเล่นแบบไม่เกรงใจตัวเองเลยแหม
อ่าใช่ อืมครับผมนะ
นั่นก็เป็นทีเด็ดท้องถิ่นนะเด็กคงเรา
ครับผม วันนี้รายการสปอร์ตบุรีก็หมดเวลาแล้วนะ
อ่าฮะเพิ่ง
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนครับผม
นี่เสื้อสวยๆ
ครับผม
ร้านราชาสปอร์ต
ก็ไป
ผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ครับผมมีเสื้อสวยๆหลายหลายหลากชนิดเลยนะทั้งกันในประเทศไทยด้วยสโมสรในไทยและต่างประเทศก็มีครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์นะก็เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมาตรฐานเล่นได้7คนถึง9คนเลยนะสนใจติดต่อ
อ่าฮะ ต่างประเทศ อ่าฮะ ครับผม ก็
เช่าสนามก็ลองโทรไปตามเบอร์
นี่เลยครับ 0813575718 นะครับแล้วอีกเบอร์นะครับ
ครับ ครับผม
0879417823 นะครับ
ครับผมก็เป็น
ใครสนใจก็ติดต่อไป
สนามฟุตบอลที่ราคาถูกนะ
อ่าฮะ
ก็เพียงชั่วโมงละ600 บาทเองครับผมก็ลองโทรไปติดต่อดูนะสำหรับสนามฟุตบอลอินฟิไนท์
ครับ
ครับผม
นั่นก็เป็นแวดวง เราสองคนก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะเดี๋ยวเราจะเอานำข่าวสารมาให้ชมใหม่นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมด้วยครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ
ครับ ครับผม ครับ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The power of the blue. จะล้มจะลุกคลุกคลาน กับวันที่มันยากเย็น แต่ฉันไม่ท้อไม่ทนทุกใจ